ก่อนหน้านี้ลูซี่เคยใช้กระดาษฟอยล์เอามาทำเป็นลูกเหล็ก แล้ววันนี้ลูซี่จะลองเอากระดาษฟอยล์มาทำเป็นกระทะ มาดูกันว่ากระทะที่ทำจากฟอยล์จะเอาไปใช้ได้จริงไหม มาเริ่มกันเลย
กินข้าวกัน
ไม่อะทำกระทะอยู่
กินขนมไหม
ไม่อะทำกระทะอยู่
เลิกงานแล้วกลับบ้านกัน
ไม่อะทำกระทะอยู่
The next day.
พี่คะ
อย่ามากวน เราทำกระทะอยู่
พี่อยากจะบอกว่าเงินเดือนออกแล้ว
เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า